ครับ นี่นะครับ ฝาครอบมือเปิดรถเก๋งนะครับ รุ่นนี้นะครับ หรือว่าทุกรุ่นนะครับ เขาถอดยังไงนะครับ เราจะมาถอดนะครับ ครอบมือจับมือเปิด ถอดยังไงนะครับ จะติดกาว สองหน้านะครับ เนี่ยข้างในตัวครอบมือจับประตูนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะครับแบนๆมีดขูดนะครับ ค่อยๆแซะกาวที่ว่าติดอยู่ข้างในออกนะครับ ฮะแซะให้ดูนะครับ นะครับ หลุดแล้วนะครับ นี่ครับเขาจะติดกาวสองหน้าไว้นะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ช่างก๊อตครับ